พุทธังธัมมังสังฆังพุทโธธัมโมสังโฆ นิสัมมัคคลนังเสยโย ใครควรทบทวนก่อนแล้ว ค่อยลงมือทำดีกว่า ตั้งจิตตั้งใจ กายพร้อม ใจพร้อม ที่จะประกอบคุณงามความดี เพื่อจะกำจัดความชั่วร้ายทั้งหลาย จากหัวจิตหัวใจของเราเนาะ วันพระก็ให้ความสำคัญขึ้นมาบ้าง แต่ถ้าจะทำคุณงามความดี ไม่ต้องไปเลือกหรอกของพ่อว่าไม่ต้องเลือกวันพระวัน จันทร์อังคารอะไรทั้งหมดทั้งสิ้นพร้อมแล้วก็ทำ พร้อมแล้วก็ทำ เพราะมันไม่ได้ลงทุนด้วยเงินทองนะถ้าจะทำคุณงามความดี โอ้ไม่มีเงินทองเลย ปฏิบัติธรรมได้ไหมได้ทำไมไม่ได้ เรามีทุนของเราอยู่แล้วทุนคือกายกับใจนะ แต่ถามว่ามันพร้อมกันไหมนั่นเองใจมันพร้อมไหม ถ้าใจพร้อมก็ดี จะทำบุญอุทิศ ทำวันไหนก็ได้อยู่ ทำได้ ถ้ามันมีโอกาสมีเวลา <coughs> แต่ถ้าวันนี้ไม่ว่าง ก่อนหน้านี้เราทำได้ยังหรือหลังจากนี้พอทำได้ไหม ภาคเช้าไม่ว่าง ภาคบ่ายได้ไหมอะไรลักษณะ มันก็ต้องถามตัวเองและตอบตัวเองให้ได้การประกอบสัมมาชีพ ปัจจัยสำคัญอยู่นะไม่ใช่ไม่สำคัญ ถ้าเราไม่มี กำลัง ก็ไปขายแรงไม่ได้ เรามีกำลัง แต่ไม่มีใครจ้าง <laughs> ก็ไม่ได้เลยนะ ไม่ได้ เรามีกำลังแต่ไม่มีใครจ้าง แต่หมดกำลังแล้วใครจะมาจ้าง ก็ต้องถามต่อไปถ้าเราเป็นลูกจ้างนะ ง่ายๆเราเป็นทาสของตัวเองเนาะ เราเป็นทาสของ กิเลสของตัณหาหลายสิ่งหลายอย่าง อย่างนี้เป็นต้น ความคิดทุกสิ่งทุกอย่างนะ ที่มันเกิดขึ้น บางสิ่งบางอย่างเนาะอย่างหลวงพ่อ รู้กำลังของตัวเอง อย่างยกตัวอย่างใช้เสียงใช้มามาก ขณะที่ใช้มามากนี่คือ มันก็ถดถอยไป มันถดถอยไป เราต้องรู้กำลังของตัวเอง ความเจ็บไข้ได้ป่วยของมันกัน มันมาเยี่ยมมันมาเยือนเรามันมาเตือนเรา เราต้องทำความเข้าใจแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างก็เหมือนกันก่อนหน้านั้นว่างไหมล่ะ ทำคุณงามความดีนี่หมายถึงว่า มันไม่ได้ไปบอกว่าทำกลางคืนไม่ดีทำกลางวันไม่ดี ทำบ่ายไม่ดีทำเช้าไม่ดีไม่ใช่นะ ทำได้ทุกขณะทุกการทุกเวลา กายกับใจพร้อมแล้ว แต่อย่างอื่นพร้อมไหมล่ะ ถ้าไม่พอมายุ่งเลยนะ ถ้าไม่พอมายุ่งเลย ปกติทำมาเราต้องมีเงินไปแลกนะ เราต้องมีปัจจัยไปแลก คนที่มาขายทำหน้าที่ขาย ก็ต้องมีคนซื้อมีคนบริการนั่นเอง เกือบทุกอย่างมันเอื้อต่อกัน มีคนขายก็มีคนซื้อ เราใช้ บริการหรือมีผู้บริการ เป็นลักษณะอย่างนี้ มันเอื้อต่อกันมาแต่ไหนแต่ไรแล้ว เหมือนกับพ่อแม่เราเอื้อกับลูกกับหลาน แล้วคนที่เป็นญาติมิตร สนิทชิดเชื้อทีนี้ ก็เอื้อต่อกัน เอื้อต่อกัน ไม่ต้องอะไรมากหรอก ชีวิตของสัตว์โลกที่เกิดขึ้นมาร่วมโลกเดียวกัน ชีวิตมันก็ผักกับปลา ผักปลาก็มีชีวิตใช่ไหมล่ะถ้าพูดถึงตามหลักอย่างนี้เป็นต้น ทุกสิ่งทุกอย่างสัตว์ตัวเล็กตัวน้อยสัตว์ปีกสัตว์เลื้อยคลานสัตว์อะไรก็ช่าง เขาเรียกว่ารักสุขเกลียดทุกข์ หนีตายกันทั้งนั้นเลย หนีตายกัน เวลาเกิดภัยพิบัติขึ้นมาไง แต่ธรรมชาติมันหนีไม่พ้นหรอก มันหนีไม่พ้น แต่ตอนที่มันเกิดภัยพิบัติขึ้นมาเนี่ยโอ้โห ไปไม่เข้าหรอกไป ไม่คิดอย่างนั้นนะไม่คิดถึงอย่างอื่นเลยไปเลย หลวงพ่อเคย ก็ อยู่ในเหตุการณ์เรื่องอย่างยกตัวอย่างอัคคีภัยเกิดขึ้นนะ ของหนักๆนะแบกไปได้คนเดียวเนาะ แต่ตอนเอากลับไม่ได้นะ ต้องมีคนช่วย บางคนแบกตู้เย็นคนเดียว ก็เห็นกับตานี่นะ เมื่อก่อนหลวงพ่อเป็นเด็กอยู่ที่กรุงเทพไฟไหม้ ชุมชนแออัดบ้างอะไรบ้างโอ้ย วุ่นไปหมดเลยนะวุ่นไปหมดเลย แล้วทีนี้เราจะกันยังไง ถ้าพูดด้วยสติด้วยปัญญาด้วยธรรมะ มันเกิดมันเดือดร้อนเฉพาะเราไหมตรงนี้ก็ไม่ใช่ หรือมันสบายเฉพาะเราไหมตรงนี้ก็ไม่ใช่ ว่าสุขบ้างทุกข์บ้าง แต่ถ้าสิ่ง ที่มันเลวร้ายที่สุดที่มันเผาลนหัวจิตหัวใจเราอยู่มันเผาหล่นยังหนักเลยนะ มันออกอาการไหมออกอาการหลวงพ่อว่า ออกอาการแน่ๆ คือไหมเวลาเราโกรธหัวจิตหัวใจเราโกรธใช่ไหมมันก็แสดงออก ทางหูทางตาบ้างอากัปกิริยาออกทางปากออกทาง วจีหรือคำพูดบ้างอะไรบ้างด้วยความไม่พอใจแต่ก็ต้องมีกฎบังคับนะ กฎบังคับ ต้องมีคนอื่นควบคุมด้วย อย่างระบบการ กระทำทุกสิ่งทุกอย่าง ก็ต้องมีคนควบคุม ถ้าคุมไม่อยู่ก็พัง แต่เบื้องต้นเนี่ยตัวเองต้องคุมตัวเองด้วยนะคุมอารมณ์ตัวเองด้วย ถ้าหลงไงไปหลงมากถ้าร้อนก็อย่าไปร้อนมากถ้ารู้ว่ามันร้อนเราก็ถอย ห่างไปหน่อยนะถ้ามันร้อนนะเนาะ ร้อนกายนะ ถ้าร้อนใจถอยไปเฉยๆมันก็อยู่กับเรานะต้องเข้าใจนะ ถ้าเราไม่มีปัญญา ถ้าปัญญามันน้อย ระงับความโลภไม่ได้ความโกรธไม่ได้ระงับไม่ได้ ระงับไม่ได้ไปอยู่ที่ไหนทีนี้ ไปอยู่ที่ร่มเย็นไปอยู่ในห้องแอร์มันก็ร้อนอ่ะ มันก็ต่างกันตรงนี้เลย ถ้าไฟไหม้นี่วอดไปโอ้เหลือแต่เสานะ <laughs> เหลือแต่เสาวอดไปทั้งหมดเลย อันนั้นคือไฟภายนอก ไฟข้างในเนี่ยโหอย่างหนักหนาสาหัสเลยเนาะ หนักหนาสาหัสเลย มันเผาหล่นเราอยู่ตรงนั้น ถ้าเรามีหัวจิตหัวใจที่เอื้อเฟื้อ ที่เขาบอกว่าน้ำน้อยย่อมแพ้ไฟ อย่างที่เขาบอกว่าลมใต้ปีก ถ้าจะหนุนอะไรก็ช่างลมใต้ปีกนะ มันเป็นสิ่งที่อุ้ม อย่างพายุลมหมุนอย่างนั้น มันอุ้มขึ้นสูงไหมล่ะ แต่ถ้าเป็นลูกโป่งเป็นอย่างอื่นก็ยังมีอย่างอื่น มันถึงลอยขึ้นไปได้ หมด แล้วก็ กลับมาเหมือนเดิม มันดันไปได้แค่นั้นมันกับบ้องไฟเหมือนกัน มันกับบั้งไฟหมด กำลัง หมดกำลัง ก็ถอยกลับมา ชีวิตคนเราก็เหมือนกันก็อยู่ลักษณะอย่างนี้ทุกสิ่งทุกอย่างที่นี้ถ้าเรามาทำความเข้าใจซะ ตามความเข้าใจ รักษาอารมณ์ตัวเองเป็นปกติ โกรธมากมันก็เผาลนตัวเอง ออกทางหูทางตาบ้างแล้วไปดูเป็ด ดูนั่นที่ไหนถ้าพูดถึงตามหลัก ดูยักษ์ดูเป็ดที่ไหนล่ะ ก็นั่นแหละมันเกิดขึ้นในหัวจิตหัวใจของเราก็เลยไม่มีความสงบร่มเย็นเนี่ย คำว่ารักสุขเกลียดทุกข์กันเนี่ยอยากได้ความสุขอยากได้คุณงามความดีแต่เพิ่งเริ่มทำมันเป็นต้นก็อยากจะได้มากแล้วเนี่ย คนที่ทำอยู่ก่อนก็อยากได้มากเหมือนกันยังไม่หยุดทำเลยอย่างนี้ ยังไม่หยุดทำเลย หมายถึงว่าคุณงามความดีนะดังไร้สิ่งได้อย่าง แล้วทีนี้อีกอย่างทีนี้ ถ้าไม่ใช่คุณงามความดียิ่งทำไปก็ยิ่งโอ้โหเหมือนกับขุดหลุมฝังตัวเอง ขุดหลุมฝังตัวเองนะเนาะ เปรียบเทียบไว้ดีเกิน จุดไฟเผาตัวเอง เหมือนกับง่ายๆถ้าเขาได้ดี เขาเด่นเขาดีเขาดีกว่าเรา เขามีมากกว่าเราเขารวยกว่าเรา เราก็อิจฉาตาร้อนเขา เขาอาจจะไม่ทุกข์เรื่องนี้แต่คนทุกคนก็มีสุขมีทุกข์ด้วยกันทั้งนั้นแหละ แต่ทุกข์คนละเรื่องไหมล่ะ บางคนทุกข์เพราะมันมีมาก แต่บางคนทุกข์เพราะมันไม่มี <laughs> มันไม่มี มันไม่มี เราก็ต้องบอกว่าเวลาหิวขึ้นมาเนี่ย คนรวยหิวมากๆเลย เขาคงไม่ลำบากแล้ว หิวมากๆเขาคงไม่ลำบาก แต่เราหิวน้อยๆนี่หิวน้อยๆนี่ก็ยังลำบากแล้ว ไม่มีเงินไปแลกไง ไม่มีเงินไปแลก หลวงพ่อท่านว่าล่วงไป หลุดไปล่วงไปหล่นไป หลุดไปล่วงไปหล่นไปเคยอยู่ด้วยกันนั่นนะ เคยสังเกตต้นไม้มัน บางทียอดอ่อนๆก็ไปแล้วจะไปรอนะแต่เวลามันร่วงมากๆคือ เวลามัน ผลัดเปลี่ยน อย่างนี้เป็นต้น ธรรมชาติธรรมดาถ้าเราน้อมกลับมานึกถึง คิดถึงชีวิตของสัตว์โลกนะ เวลาเราไปโน่นไปนี่เห็นไหมล่ะ บางทีก็ซากตายอยู่ข้างถนนบางทีก็กลางถนนอะไรลักษณะ ก็มันสัญจรไปมาไง เราก็สัญจรเหมือนกัน <laughs> เราก็สัญจร แต่เรามันสะดวกกว่าไง แต่ถ้าเกิดภัยพิบัติขึ้นมาโอ้โหอย่างหนักเลยนั่นนะอย่างหนักเลย หลวงพ่อเห็นรถสายอีกสายโอ้บาดเจ็บกันเยอะเลย บาดเจ็บกันเยอะเลย อุบัติเหตุก็ย่อมได้ยินแล้วก็ได้ข่าวอย่างนี้เป็นเรื่องปกติ เจ็บเป็นนับสิบโอ้ก็ใช่ รถบัสรถใหญ่สองชั้นด้วยอะไรด้วย เกิดอุบัติเหตุ ครั้งแรกมันไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่ ต้องมีครั้งต่อไปไหมก็ต้องทายได้เลยมีครั้งต่อไป อาจจะมากกว่านี้จะใหญ่กว่านี้มากกว่านี้ เคยได้ยินบ่อยมานะบางทีก็ ไปโทษถนนตรงนั้นตรงนี้ ถนนสายนี้โอ้โหไปทัศนาจรกัน ไปเที่ยวกัน5 คัน 6 คัน เกิดอุบัติเหตุขึ้นมา บางทีก็บอกตายทั้งคันเลย มันไม่ธรรมดาเนาะ เกิดอุบัติเหตุขึ้นมาแล้วเป็นประกายไฟแล้วก็มันก็เป็นเชื้อเพลิงไง เผาไปด้วย อย่างนี้เป็นต้น บ่อยมาก บ่อยมาก อย่าไปคิดว่าเป็นครั้งแรกและครั้งสุดท้าย ตั้งแต่ก่อนเราเกิดก็คงมีอยู่หรอกอย่างนี้เป็นต้น มันมี อยู่ก่อนแล้ว แต่เรามาอยู่ท่ามกลางสิ่งเหล่านี้เราต้องเป็นผู้มีสติมีปัญญารู้เท่ารู้ทัน ต่างคนต่างก็ระวังนั่นแหละไม่ใครอยากให้เกิดให้มีให้เป็นบ้าง ไม่หรอกไม่อยากให้เป็นหรอกแต่ถ้าจิตมันไม่ปกติเนี่ย คนอื่นหายนะนะ คนอื่นถึงความวิบัติ เราก็ซ้ำเติมมาเนาะ ซ้ำเติม อย่างนี้ เขาก็เลยบอกว่าคนล้มอย่าข้าม คนล้มอย่าข้าม แม้แต่ต้นไม้ก็ดีสิ่งกีดขวางก็ดีแล้วก็ดีแม้แต่เรื่อง ล้อเลียนเป็นต้น อย่าล้อเลียนคนแก่ อย่าไปล้อเลียนคนหลังค่อม อย่าไปล้อเลียนคนใบ้คน ตาบอดหูหนวกอะไรสัก อย่าไปล้อเลียนคนพิการ มันจะได้ถึงเรามันจะถึงเรานะจิตเนี่ยโอ้โห จิตต้องจริงๆในจิตนะถ้าเราทำความเข้าใจเรื่องของจิตมันมีพลัง ถ้างั้นอย่างพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่เป็นเกจิทั้งหลาย ท่านทำไม พลังจิตไง พลังจิต พลังอิทธิฤทธิ์พลังจิตพลังอะไร พลังการทำสมาธิ จิตสงบ จิตสงบเนี่ยมันก็มีพลังนะ ถ้ามันจิตกระจายจิตมันวุ่นวาย มันจะมีพลังได้ยัง หาพลังไม่ได้ เราไม่เคยเป็นแล้วไม่เคยสัมผัสเราก็ไปต้านกับสิ่งเหล่านี้ จิตมันมีพลังไงเปรียบเทียบมันก็ว่า ถ้าก้านธูปก้านสองก้าน ถ้าจะหักก็มันก็หักง่ายนะแต่มันรวมกันมากๆเขา ทุกสิ่งทุกอย่างก็เช่นกันเราก็ต้องมองตะเกียบเอาไว้ทำไม ตะเกียบทำไมต้องเป็นคู่ทำไมมีคู่อันเดียวใช้ได้ไม่ได้บางสิ่งบางอย่างก็แยกมาใช้นั่นเนี่ย แต่ตะเกียบมันคู่นะ ทุกสิ่งทุกอย่างมีสองด้านเสมอแม้แต่ฝ่ามือ แม้แต่ฝ่ามือนะ แม้แต่ความคิดสมองของเรา ขึ้นบ้างลงบ้าง สูงบ้างต่ำบ้างก็อยู่ลักษณะอยู่ลักษณะอย่างนี้ มันเป็นรูปถ้าเราพลิกฝ่ามือไปพลิกไปทางนี้ก็เราก็บอกทางนี้ฝ่ามือทางนี้หลังมือ แต่ถ้าจิตมันคิดพลิกเห็นไหมล่ะเราอาจจะไม่เห็นก็ได้ใช่ไหมไม่รู้ แต่มันออกอาการไง โกรธมันก็ออกอาการของโกรธโลภมันก็ออกอาการของมัน หลงก็เช่นกัน ถ้าปัญญาเราด้อยเมื่อไหร่นะแน่นอนที่สุดอย่างอื่นก็ครอบงำปัญญาน้อยเผลอๆบอกปัญญาอ่อนปัญญาอ่อน มันอ่อนด้วยปัญญามันมีกำลัง พละกำลัง ของสติของปัญญา ถ้าอยู่บนความประมาททีนี้ อยู่บนความประมาท ขาดสติ ประมาทด้วยอะไรด้วย ดูหมิ่นดูแคลนคนอื่นด้วยอะไรด้วย ที่สุดของมันนะท่าน แม้กระทั่งตัวเองเนาะ ก็อย่าไปดูแคลนตัวเองอย่างนี้เป็นต้น มีใครแล้วอยากจนถ้าว่า มีใครอยากยากจนบ้าง คำว่าไม่มีเป็นต้น ไม่ต้องการ แต่ทำไมมันได้มันได้อยู่เสมอเสมอนั่นแหละ แต่บางคนจนเคยชินแล้วอย่างที่หลวงพ่อ อุบัติเหตุบนท้องถนนก็ดีอุบัติเหตุในชีวิต ถึงความวิบัติเลยวิบัติขนาดไหนก็วิบัติเราเอาความวิบัติเข้าไปหล่อเลี้ยง อย่างยกตัวอย่างสุรายาเมา สิ่งเสพติดทั้งหลาย ก็รู้ว่ามันไม่เป็นประโยชน์แต่เราก็เอาไปนั่น ส่งเข้าไป ส่งเข้าไปทางผ่าน ปากผ่านลิ้นผ่านลำคอลงไปกระเพาะเป็นต้นก็หลวงพ่อเห็นเขา กินเหล้าเป็นต้นเนาะกินเหล้า ก็ปากบิดปากเบี้ยวอยู่นะไม่ธรรมดา กินยากเหมือนกัน แต่ก็กิน อย่างอื่นกินง่ายกว่า ทำไมไม่ใส่ใจ บางทีพ่อแม่เรา ลูกเต้าว่าเกิดความรังเกียจเหมือนกันเนาะ พ่อเมา แม่ก็เป็นแม่แบบไม่ได้เป็นตัวอย่างไม่ได้ เราไม่รู้จะไปพึ่งใครไม่รู้จะพึ่งใครหมายว่าทางกายก็ดีอะไรก็ดีนะ ถ้าอยู่บ้าน มันไม่อบอุ่นท่านั้นได้ยุ่งเลย มันไม่อบอุ่นนะยุ่งเลย ยุ่งจริงๆนะต้องเข้าใจนะไม่ได้รับความอบอุ่นเลยเข้าบ้าน ไม่รู้อะไรมากมายนะมันทิ่มหูทิ่มตา เบื่อบ้าน ออกจากบ้านจะไปเบื่อที่อื่นอีกไหม ถ้าเราแก้ไขไม่ถูกจุด นี่แหละเขาบอกว่าแก้ไข ปัญหาเลยไปแก้ไขปลายเหตุมันไง ปลายเหตุ ต้นตอมันอยู่ตรงไหนที่ไม่อบอุ่นอยู่ปัจจุบันเนี่ยเพิ่มในสิ่งที่ไม่ควรเพิ่มเพิ่มหนี้อย่างเป็นต้นควรไหมไม่ควร แต่ทำไมมันจำเป็น เขาก็ยืมเงินทั้งนั้นแหละเรื่อยแต่นั้น ก็ตีความไปอย่างนั้น ยืมเงินทั้งนั้นแหละใช่แต่ถึงข่าวเราต่างคนต่างยืมเราจะทำไงนี่เราจะที่ไหนไปคืนเขาอะ กำลังมันก็หมดแล้วหลวงพ่อถึงว่าโอ้ย ถ่อมาเนาะ ถ่อมาดันมาหนุนมาหนุนมา ที่เก็บมาแล้วเก็บได้นะเก็บมาได้ ออมมาได้เก็บมาได้ ถึงคราวจำเป็นทีเดียวเท่านั้นแหละถึงคราวจำเป็น เหมือนกับหลวงพ่อ เก็บมาเล่าให้ฟังอย่างตัวอย่างคนหนึ่งเจ็บไข้ได้ป่วย ในครอบครัว เราก็ไม่รู้แก้ไขยังไง บางทีมีทรัพย์สินเงินทอง ทรัพย์สินเงินทองมีบ้าน มีที่อยู่ที่อาศัยมีที่มีดินนะ ก็อย่าไปขายรักษาตัวเอง มีอะไรที่พอขายได้ ขายมารักษาตัวเอง ก็หวังอย่างนั้นแหละ หวังอยากให้มันหายใช่ไหมล่ะ ถ้าเกิดมันไม่หายเนี่ยหมดเลยนะทีนี้ มันก็เลยมี เรื่องที่ทันสมัยมีกรมธรรม์ประกันชีวิตบ้างมีฌาปนกิจบ้าง มีอะไรขึ้นมาเลยนะอ้าวโดนโกงไว้แล้ว เขาไม่ได้มามอบให้แล้วอะไรลักษณะ หลวงพ่อได้ยินบ่อยเลยอย่างเงี้ย ได้ยินบ่อย บางทีไปมอบแต่ป้าย ตัวเงินไม่มีอะไรเงี้ยอย่างนี้ เยอะเลย ที่เมืองมหาสารคาม ผ่านมานานแล้วนะ คนแรกๆได้ ก็ขบวนการไง ถ้าจะต้มตุ๋นเนี่ยโอ้ยขบวนการดูดีเลยนะ เริ่มแรกนะ ได้ถัดไปเท่านั้นเนี่ยจบเลย ยุ่งเลยย่ำแย่เลย คนเราเกือบทุกเรื่อง ไม่ใช่เฉพาะคนเราที่เกิดมาในโลกนะ มีแต่ผู้ชายใช่ไหมไม่ใช่มีผู้หญิงด้วยมี ผู้ชายด้วยอะไรด้วย มีพ่อมีแม่ทุกคนผ่านการเป็นพ่อเป็นแม่เป็นลูกเป็นหลาน หลวงพ่อมันก็ว่าที่เวลาเขากวาดมันไปรวมกันนะ ถ้ากวาดไปกองไม่ก็อีกอย่าง กวาดทิ้งเลย พญามัจจุราชขนไปขนไป ขนไปทุก การทุกเวลา ไม่เว้นอึดใจเดียวก็ไม่เว้นนะ สัตว์โลกต้องล่วงไปต้องสิ้นไปต้องตายไป ก็เป็นอยู่ลักษณะอย่างนี้ แค่อึดใจเดียวแค่ประโยคคำพูดประโยคเดียวเท่านั้นนะ สัตว์ในโลกนี้สิ้นใจไปเท่าไหร่ ไม่ใช่น้อยเลย มันมีมากมันก็ไปมากนะมันก็กวาดลงหลุมลงหลุม ลงเหวอะไรนะสัก กบไปกบไปอยู่เนี่ย เขาถึงได้บอกว่าท่านถึงได้บอกว่า ยืมธาตุยืมขันธ์เข้ามาไง ต้องคืนเข้าไป แล้วก็จะมาดื้อดึงว่าไม่อยากคืนเขาเนี่ย ก็คงไม่ใช่เหมือนกับเป็นหนี้เป็นต้น เป็นหนี้ไม่อยากจะคืนนะยุ่งเลย ยุ่งเลยเหมือนกับภารกิจของ พ่อของแม่ ของญาติของพี่น้องคนรอบข้าง ไปทำงานคนละทิศคนละที่เกิดขึ้นมาใช่ไหมล่ะเสร็จแล้วทีนี้ ยานพาหนะก็ไม่พอใช้ มันไม่พอใช้ไง ไปทิศทางเดียวก็ไม่ได้เพราะไม่ได้เพราะ ไม่ใช่ไปทำงานที่เดียวกันนะ คนละทิศคนละที่ต้องออกเพิ่มนะทีนี้ ออกรถออก อะไรมาเพิ่ม เหมือนกับหลวงพ่ออยู่ในองค์กรตรงนี้ เขาบอกค่าใช้จ่าย คงไม่หนักหนาเท่ากับชาวบ้านนะเนาะ ชาวบ้านนี่ลำบากเพราะ ส่วนหนึ่งไม่ใช่ส่วนหนึ่งในชีวิตหลวงพ่ออาศัยชาวบ้าน ก็พออยู่ได้เขาบอกว่าโอ้ พระเจ้าพระสงฆ์เนี่ยสะดวกสบายไม่ใช่นะ บางทีไม่ใช่นะ บางทีมันก็เป็นผลกระทบแล้วก็อีกอย่างก็หมายถึงว่า คนอยู่นี่ลำบากเหมือนกับที่หลวงพ่อว่า คนตายขายคนอยู่ ใช้จนหมดแล้วไปแล้ว ลูกหลานอยู่ บ้านก็ยังไม่ได้ไถ่ถอนเลยที่ก็ยังไม่ได้ไถ่ถอนเลย บางทีก็อยู่ เบาๆหน่อยก็บอกอยู่ธกส. ใครๆก็อยู่ธกส.ทั้งนั้นแหละอยู่โน่นเลยฝากไว้ ถ้าไปอีกอย่างนึงนอกระบบ ไปขายฝากไปจำนองไปเลย ยุ่งเลย ยุ่งเลย จะกินเป็นวันแต่ละมื้อนี่ก็ลำบากแล้ว ไม่รู้จะเอาเงินก้อนที่ไหนไปไถ่ถอนทีนี้อย่างนี้เป็นต้น บางทีมาเดือดร้อนเหมือนกันเนาะ ก็มีทรัพย์สินมีแล้วก็ บางทีก็ บางหลายครั้งหลายครั้งเหมือนกันเนาะที่มาโยนไว้กับหลวงพ่อ เอามาทิ้งไว้กับหลวงพ่อ ไม่ใช่เฉพาะหลวงพ่อวัดบึงหรอก ที่อื่นก็คงแต่มันพึ่งพาอาศัยซึ่งกันไงเอื้อต่อกันไง เหมือนกับหลวงพ่อมี เครือข่ายสาขาที่คุ้นเคย เป็นนักบวชนักพจน์ด้วยกัน คนนั้นก็จำเป็นคนนี้ก็จำเป็น คนนี้ก็ติด ภาระอยู่ตรงนี้ยิ่งพระเจ้าพระสงฆ์ปัจจุบัน พระเจ้าพระสงฆ์ ไปอยู่ที่เห็นที่เหมาะๆก็ไปสะพายบาตรไปอยู่ ไปบอกว่าไปอยู่บำเพ็ญธรรมมันเนี่ย ไปไปมาก็ก่อร่างสร้างตัวขึ้นมา ก่อร่างสร้างตัว อยากได้ที่สร้างวัด หลายที่นะในประเทศอันนี้นะต้องเข้าใจนะ หลวงพ่อก็ชอบ ป่าเขาลำเนาไพรนะ บางทีเขาไปอยู่อาศัยอยู่ป่าช้าเขา มันเป็นที่สาธารณะก็เดือดร้อน ลูกน้องหลวงพ่อหลายคนเหมือนกัน หลายคน ที่แยกไปอยู่ก็เครือข่ายสาขาไง เครือข่ายสาขา วันนี้ทำอะไรบ้าง เราต้องไต่ตองต้องรอบคอบนะถ้าไม่รอบคอบก็เดือดร้อน ถ้าไม่รอบคอบ ทำแบบผู้ อัปปัญญาเขาเรียกว่า ปัญญา เนี่ยประเสริฐกว่าทรัพย์ไง ถ้ามีทรัพย์ไม่มีปัญญารักษา ถ้าทรัพย์ยังไม่มีถ้ามีปัญญาเขาพอหามาได้ มาจุนเจือเขาพอได้ แต่อปัญญาเท่านั้นแหละ เมื่อกับความฉลาดขับไล่ความโง่ ความมืดทั้งหลายขับไล่ ความสว่าง เราจะโต้กลับยังไงนะเราก็ความสว่างนี่ไปขับไล่ความมืด ก็เป็นอยู่ลักษณะอย่างนี้ อยู่ลักษณะ อยู่ด้วยกันก็พัดพากจากกันไปได้ยินเป็นเรื่องปกติ แล้ว เรากะจะไม่ได้ยินเรื่องอย่างนี้คงไม่ใช่ คิดว่า ไม่ได้ข่าวอย่างนี้คงไม่ใช่ ได้ข่าวคนนั้นบ้างคนนี้บ้าง คนที่อยู่ทำหน้าที่จะทำไป แต่ทำหน้าที่ให้ถูกหน้าที่นะ ทำบุญให้ถูกบุญ ทำบุญให้ได้กุศลนะก็ยังใช้ได้อยู่ แต่เพิ่งทำอยากจะได้แล้ว ทุกวันนี้แม้กระทั่งว่า พอบอกไม่มีกิน ไปสมัครงานได้งานแล้ว ต้องมีค้ำต้องมีคนค้ำมีคนประกันด้วยนะ ประกันรับรองด้วยอะไรลักษณะ ดังนั้นก็ปัจจัยเงินทองนี่แหละค้ำทรัพย์สินเงินทองนี่เนี่ยถ้าไม่มีเงิน ก็บ้านบางที่บ้างอะไรบ้างเยอะแยะไปหมดอย่างนี้เป็นต้น เสร็จแล้วทีนี้ หนักๆเข้าทีนี้ ทำงานยังไม่เท่าไหร่เลยเบิกมากินก่อนทีนี้ ขอเบิกมากินก่อนเบิกล่วงหน้าทีนี้ <laughs> เบิกล่วงหน้าเยอะเลย ถ้าบุญกุศลแบ่งกันได้หลวงพ่อว่านะจะสนุกเนาะ <laughs> มันแบ่งปันกันได้ สำหรับคนมีน้ำใจเท่านั้นนะถ้าคนคับแคบแล้วคนไม่มีน้ำใจแล้ว น้ำใจ ใหญ่กว่าน้ำห้วยน้ำหนองน้ำคลองน้ำบึงไง แต่ที่นี่มันไม่ใช่ที่นี่บางที ถ้าคนไม่มีอุปนิสัยคนไม่นั่นก็แบ่งไม่ได้นะต้องเข้าใจนะแบ่งไม่ได้ หลวงพ่อพูดเสมอว่าพูดว่า ถ้าหลวงพ่อไม่เสียสละหลวงพ่อก็ไม่ได้ทำงานสังคม เอาจริงๆนะถ้าไม่เสียสละ ก็ไม่ใช่ว่าสังคมเนี่ย ทุกสังคมทุกองค์กรเนี่ย ทุกองค์กร เขามอบให้เราทำงานแต่การที่ไปทำงาน มันก็ต้องลงทุน มันเอื้อต่อกันอยู่แล้วไง โอ๊ยไปทำดีไม่ต้องไม่ถ้าจะไปทำดีที่อื่นนะ ถ้าทำดีด้วยหัวจิตหัวใจที่ไหนก็ทำได้ไม่ต้องลงทุน แต่ถ้าจะไปโน่นโอ้อยากไปโน่นบ้าง อยากไปเมืองอินเดียบ้างอย่างเป็นต้น อยากจะไปโน่นไปนี่แสวงบุญ อินเดีย ไปดูบ้าง บ้านเกิดของ พระบรมศาสดาเป็นต้น เราต้องลงทุน เราต้องลงทุนเราต้องมีทุนอย่างนี้เป็นต้นมันเอื้อต่อกัน ถ้าร่างกายมันหิว กายมันหิวก็กินปัญญาซะสิไม่เป็นไรไม่ต้องกินข้าว แต่เพราะมันหิวนี่เดี๋ยว มันเป็นธาตุมันเป็นธาตุของตัวเองเนาะหลวงพ่อว่า ทุกคนเป็นธาตุของตัวเองถ้าก้าวผิดเท่านั้นได้ยุ่งเลย เอาจริงๆนะก้าวผิดได้ยุ่งเลยไม่มีทุน คือไม่มีเงินจะไปซื้อข้าวมากินอย่างนี้เป็นต้น ไม่มีเงินที่จะไปซื้ออาหารถุงมากิน หลวงพ่อเห็นรายหนึ่งนะ ไปงัดตู้บริจาคเพราะอะไรรู้ไหม เขาบอกว่า รถมอเตอร์ไซค์เกิดอุบัติเหตุ แต่เขา ไม่ต้องการนั้นเจรจากับคู่กรณี ต้องหาเงินให้เขา ประมาณ10,000 20,000ไปหาที่ไหน ไปงัดตู้บริจาค มามันเฝ้าอยู่ มางัดเป็นชั่วโมงชั่วโมงนะไปสองที่ได้ แล้วมันจบไหมล่ะเอาเงินมาใช้หนี้มันหมดไหมไม่หมด ไม่มีทางที่จะไป ยุ่งเลยอันนี้ยุ่งเลยหลวงพ่อเคยเก็บมาเล่าให้ฟังเนาะ ตามในสื่อนะตามในสื่อ อย่าไปใส่ร้ายใครใครเลย แต่ถ้าเป็นคนที่มีสติมีปัญญาคงไม่ไปทำอย่างนั้นหรอกใช่ไหม คงไม่ทำอย่างนั้น แต่บางทีมันไม่มีนั่นไง อย่างบางทีเราก็ ไม่มีหน้าตาไม่มี คุณค่าที่จะไปหยิบยืมกับคนอื่นได้เลยสนะ หยิบยืมกับคนอื่นได้ หลวงพ่อเคยเหมือนกันนะจำเป็นตรงนี้ตรงนี้อย่างเงี้ยเป็นต้นโอกาสหน้าพบกันใหม่เนาะ คราวหน้าพบกันใหม่ทำดีกันทุกคนเนาะ ทำดีครับตั้งอกตั้งใจทำดี สาธุสาธุสาธุ